สวัสดีท่านนายกท่านประหลัดแล้วก็ององสังกัดสุขรวมถึงทัสรุผทั่วประเทศเลยนะครับทุกท่านวันนี้ไายบริษัทเอลิสโฟลเกอร์อินดีที่จะนําเสนอตัวเครื่องพ่นหมอกควันหรือในสุดยอดเทคโนโลยีจากเยอรมันเลยนะครับตัวนี้ทางเราแนะนําตัวซุปเปอร์ฟอมพวตนี้เป็นอีกหนึ่งตัวของสุดยอดเครื่องพ่นหมอกควันกำลังจะดึงและกระแลกจากบริษัทเอลิสโฟเกอร์นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้งานได้แข็งแรงนะครับแล้วก็บริสํทธอดรับประกัน ยาวนานสึงดถึง1ปีนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ผ่านมาตรฐานของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยขนาดของไมโครนะครับที่ไม่เกิน60มิลลิรัรับรองโดยกระทรวงนะครับซึ่งสามารถที่จะเข้างานเนี่ยท่วประเทศได้เลยซึ่งงบประมาณก็จะดจ้างงานนะครับจะจ้ที่เครื่องละ5้าหมื่นเ้าพันะครับตามมาตรฐานของทุกท่นตัวเครื่องท่นหมุนปัจจัยดะครับบริษัทเราตัวนี้นำเข้าโดยตรงแล้วก็สามารถที่จะดูแลทางการข อย่างเต็มท MM ี creator, <Yeah. S 1> ่เลยครับเนื่องจากมีไ i ทุกตัวเนี่ยทุกตัวเลยครับซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็จัดส่งได้ให้ทันทีเลยอันนี้ได้เวลาแค่2องวันเท่านันเองครับนั่นคืท่านนายกหรือว่าท่านราชการทุกท่านข้างในนะครับที่สนใจตัวเครื่องซเปอร์ฟอกนะครับพึ้นขอกมันก็จะมีแรงตัวนี้สามารถที่จะติดต่อซื้อได้จากผู้นำเข้าโดยตรงคือบริษัท Airtel อยู่เลยเลยครับเราินมีที่จะัดที่งาน มีอเยี่ยมออกไปสาธิตออกไปตีเส้ตามพื้นที่ที่าอยู่ทั่วประเทศไทยได้เลยครับโดยที่ดีของการขายเนี่ยสูงสุดเนี่ยถึงหนึ่งพันสี่พันเลยครับตัวนี้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงความจุ1.3ลิตรตัวนี้คาบูเรเตอร์ทำหน้าที่ผสมอากาศกับน,น้ำมันตัวนี้หัวเทียน์ทำหน้าที่จุดรเปิด น้ำยาเคมีความจุของถัง,ง6ลิตรตัวนี้เป็นฝาเติมน้ํายาเคมีส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาถ่า,ายน้ำยาเคมีตัวนี้จะเป็นวาล์วปิดเปิดน้ำยาเคมีส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกสำหรับสูบสตาร์ทส่วนตรงด้านนี้จะเป็น 1.5โวลต์2้อดถัดมาก็จะเป็นหัวพ่นน้ำยาเคมี